สวัสดีค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที นายสันติบุญรอด นายอำเภอพนมเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและพิธีสวดพระพุทธมนต์ เนื่องในวันวิภาวดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งพิธีดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของอำเภอบ้านตาขุนและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนรัชประภาณลานหน้าพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต จุดชมวิวเขื่อนรัชประภาตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ในพระองค์ท่านที่มีต่อข้าราชการทหารตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยมีนายจักริดฝั่งชนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธี และหม่อมราชวงศ์ปริยนันทนารังสิตธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตได้เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วย นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดในวันนี้ของอำเภอบ้านตาขุนและอำเภอใกล้เคียงที่เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิว ทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยางชาแนล ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน